คำทำนายเปลี่ยนชีวิต ในยุคดิจิตัลที่ทุกคนต่างพึ่งพาเทคโนโลยีในการจัดการชีวิตของตัวเอง อัญญา หญิงสาววัย 30 ปี เธอทำงานในบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เธอพึ่งพาสิ่งหนึ่งมากกว่าสิ่งอื่นใดนั่นก็คือ ดวงชะตา เธอเชื่อว่าชีวิตของคนเรานั้นถูกกำหนดไว้โดยดวงดาว ตั้งแต่เรื่องการงาน การเงิน ความรัก ไปจนถึงเรื่องสุขภาพ ทุกๆการตัดสินใจในชีวิตของอัญญานั้น ถูกชี้นำไปด้วยคำทำนาย ไม่ว่าจะมาจากหมอดูชื่อดัง หรือแอปพลิเคชันดูดวงยอดนิยม อัญญาเติบโตในครอบครัวที่มีคุณแม่เชื่อเรื่องดวงเป็นชีวิตจิตใจ ตั้งแต่เด็ก เธอมักจะเห็นคุณแม่พกปฏิทินจีนที่ระบุวันมงคลและฤกษ์ยามติดตัวตลอด ทุกครั้งที่ตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น ซื้อบ้านใหม่ การออกเดินทาง หรือแม้แต่เรื่องปลูกต้นไม้ คุณแม่ของอัญญาจะต้องปรึกษาหมอดูประจำตัวก่อนเสมอ อัญญาเองในตอนแรก เธอก็ไม่ได้เชื่อเรื่องดวงขนาดนั้น แต่เมื่อเรียนจบมหาวิทยาลัยและเริ่มทำงาน เธอกลับพบว่าคำทำนายหลายอย่างตรงกับสิ่งที่เธอเจอในชีวิตจริง เช่น หมอดูทักว่าเธอจะมีปัญหาเรื่องงานช่วงเดือนพฤษภาคม และในเดือนนั้น เธอก็โดนเจ้านายตำหนิหนักจนเกือบถูกลดตำแหน่ง ในแต่ละวัน อัญญาใช้เวลาอ่านดวงชะตาจากหลายแหล่ง ตั้งแต่บทความในเว็บไซต์ แอปพลิเคชันดูดวง ไปจนถึงเพจ Facebook ของหมอดูชื่อดัง การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ของเธอ ไม่ใช่การนั่งดื่มกาแฟ แต่เป็นการเช็คดวงรายวันในแอปพลิเคชัน เช่น ดูสีเสื้อมงคลในวันนี้ หรือข้อควรระวังประจำวัน ครั้งหนึ่ง อัญญาเคยยกเลิกนัดสัมภาษณ์งานที่สำคัญมาแล้ว เพียงเพราะคำทำนายในแอปพลิเคชันบอกว่า วันนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ เธอบอกกับตัวเองว่า เรามีแค่ชีวิตเดียว ถ้าเลือกผิดเพราะไม่เช็คดวงให้ดี แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง แต่การตัดสินใจแบบนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานเริ่มตั้งคำถามถึงความจริงจังในชีวิตของเธอ โดยเฉพาะพิมพ์ เพื่อนสนิทที่พยายามเตือนอัญญาว่า อัญญา ดวงมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตของแกหรอกนะ อย่าปล่อยให้คำทำนายมาควบคุมชีวิตของแกสิ แต่ดวงช่วยให้เรารู้ทิศทางการใช้ชีวิตนะพิมพ์ เธอไม่คิดแบบนั้นบ้างหรอ อัญญาถามกลับไป ซึ่งพิมพ์ก็มักจะเงียบใส่ เพราะไม่อยากจะเถียงกับเพื่อนจนเป็นเรื่องใหญ่ วันหนึ่ง ขณะที่อัญญากำลังเลื่อนดูโซเชียลมีเดียหลังเลิกงาน เธอไปเจอกับโฆษณาของแอปพลิเคชันดูดวงชื่อว่า Destiny AI แอปพลิเคชันนี้อ้างว่าใช้เทคโนโลยี AI ในการวิเคราะห์ดวงชะตาแบบเรียลไทม์ โดยใช้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งาน อัญญาไม่รอช้า เธอรีบดาวน์โหลดและกรอกข้อมูลส่วนตัวอย่างละเอียด ตั้งแต่วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบัน และเพียงไม่นาน Destiny AI ก็ส่งคำทำนายมาว่า ภายใน 7 วันนี้ คุณจะเจอโอกาสครั้งใหญ่ในชีวิต แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาของคุณไปตลอดกาล คำทำนายนี้ทำให้อัญญาตื่นเต้นจนแทบนอนไม่หลับ เธอตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะไม่พลาดโอกาสครั้งใหญ่ และเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง ผ่านไปเพียง 3 วัน อัญญาได้รับคำเชิญจากหัวหน้าทีมให้เข้าประชุมในห้องประชุมใหญ่ เธอแอบคิดในใจว่านี่อาจเป็นโอกาสใหญ่ที่ Destiny AI บอกเอาไว้ และพยายามเตรียมตัวตอบคำถามอย่างมั่นใจที่สุด อัญญา พอดีว่าเรากำลังมองหาคนไปประจำตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายตลาดที่สาขาสิงคโปร์ คุณสนใจไหม หัวหน้าทีมถามอัญญา เธอรู้สึกตกใจเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับโอกาสใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกสับสน เพราะคำทำนายในแอปพลิเคชันเตือนให้เธอระวังการตัดสินใจ เธอบอกกับผู้จัดการว่าขอเวลาไปคิดดูก่อน แต่ในความจริงแล้ว เธอจะไปอ่านคำทำนายในแอปพลิเคชัน ซึ่งในแอปนั้นก็เขียนบอกมาว่า วันนี้เป็นวันที่ไม่ควรตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ โชคลาภอาจจะกลายเป็นเคราะห์ได้หากไม่ระวัง อัญญาเห็นคำทำนายนี้แล้ว เธอจึงตัดสินใจปฏิเสธโอกาสนั้นไปด้วยความหนักใจ เธอขอบคุณหัวหน้าทีมและบอกเขาไปว่า ตอนนี้เธอยังไม่สะดวกที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หลังจากที่อัญญาปฏิเสธข้อเสนอนั้น เธอก็เริ่มสังเกตว่าตำแหน่งที่เธอปฏิเสธไปนั้น ถูกส่งต่อให้ออน เพื่อนร่วมงานอีกคน ซึ่งไม่เพียงแต่จะได้ย้ายไปทำงานที่สิงคโปร์ แต่เขายังได้รับโอกาสทำโปรเจกต์ใหญ่ที่สร้างชื่อเสียงให้ในวงการนี้อีกด้วย อัญญารู้สึกเสียใจและเสียดายมาก และเธอก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันพลาดอะไรไป วันหนึ่ง ขณะที่อัญญาเลื่อนดูแอปพลิเคชัน Destiny AI อยู่นั้น เธอก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนมาว่า โชคชะตาไม่ได้เกิดจากดวงดาว แต่เกิดจากการตัดสินใจและความพยายามของคุณเอง ข้อความนั้นเหมือนเป็นหมัดที่ต่อยเข้าหน้าอัญญาอย่างจัง เธอเริ่มย้อนคิดถึงสิ่งที่พลาดไปเพราะคำทำนาย และเริ่มมองหาคำตอบว่า ชีวิตของเธอควรเดินไปในทิศทางไหน อัญญาตัดสินใจลบแอปพลิเคชัน Destiny AI และหยุดเช็คดวงชะตาจากทุกแหล่งข้อมูล เธอเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง ตั้งเป้าหมายและทำตามแผนที่เธอวางไว้ โดยไม่พึ่งพาคำทำนายอีกต่อไป อัญญาเริ่มต้นด้วยการพัฒนาทักษะในการทำงานของตัวเอง ทั้งเข้าคอร์สเรียนการตลาด อ่านหนังสือเกี่ยวกับการจัดการ และฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสครั้งใหม่ 6 เดือนต่อมา อัญญาก็ได้รับข้อเสนอจากบริษัทคู่แข่งที่ใหญ่กว่า ให้ไปเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายการตลาดในสาขาที่ต่างประเทศ ครั้งนี้เธอไม่ลังเล เพราะนี่คือสิ่งที่เธอฝันมาตลอด และเธอก็ตัดสินใจตอบรับในทันที ในวันสุดท้ายที่เธอทำงานที่บริษัทเก่า อัญญาได้พูดคุยกับพิมพ์เพื่อนสนิทที่เคยเตือนเธอเรื่องดูดวง พิมพ์ ฉันเพิ่งเข้าใจจริงๆ ว่าเราเป็นคนกำหนดชีวิตของเราเอง ดวงอาจจะช่วยแค่เตือนในบางเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ก็ใช่นะสิ นี่เธอเพิ่งคิดได้เหรอเนี่ยฮะ แต่ยังไงฉันก็ดีใจด้วยนะ ที่วันนี้เธอเข้าใจสักที ในที่สุด อัญญาก็ได้เรียนรู้ว่าคำทำนายไม่ได้เป็นตัวกำหนดชีวิตของเธอ และโชคชะตาที่ดีที่สุด ก็คือการที่เธอได้กำหนดชีวิตและเส้นทางด้วยตัวเอง